คุณผู้ชมคะพบกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลกับการสรุปประเด็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะเริ่มต้นวันจันทร์กันอีกรอบหนึ่งท่ามกลางสถานการณ์ที่ตลาดยังคงกังวลต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าด้วยเรื่องผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจและการลงทุนค่ะภาพรวมตลาดหุ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนมากๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นในฝั่งของยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่าทุกหน่วยงาน มองว่าโควิด สิบเก้า กระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐทำให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะภาพรวมดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กติดลบไปถึง สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นของสหรัฐนะคะอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ก็คือแรงเทขายทำกำไรของนักลงทุนที่ไม่มั่นใจต่อเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นทำให้โดยรวมแล้วนะคะเกิดแรงเทขายทำกำไรในตลาดหุ้นท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นท่ามกลางที่ภาครัฐแล้วก็บรรดาธนาคารกลางของแต่ละประเทศจะออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทดแทนหรือว่าชดเชยความกังวลของนักลงทุนจึงเป็นเหตุให้เกิดแรงเทขายทำกำไรนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองก็ร่วงลงถึง สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลงประมาณ สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนความพยายามในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ลดผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในบ้านเรานะคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์หลายหน่วยงานก็ออกมาประชุมฉุกเฉินนะคะหนึ่งในนั้นก็คือกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมของเศรษฐกิจและการลงทุนด้วยอย่างล่าสุดค่ะทางกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะออกมาตรการเพื่อเสริมสภาพคล่องในตลาดตราสารหนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้นะคะในเรื่องความผันผวนของตลาดตราสารหนี้เพราะฉะนั้นแล้วกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยกลต.ร่วมกันแถลงถึงมาตรการเสริมสภาพคล่องให้กับตลาดตราสารหนี้หลังจากพบว่ามีการไถ่ถอนหน่วยลงทุนของกองทุนรวมตราสารหนี้มากผิดปกติสืบเนื่องจากความกังวลผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดร.วิรไทสันติประภพผู้ว่าการแบงก์ชาติจึงจัดตั้งกลไกพิเศษเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้แก่กองทุนรวมผ่านธนาคารพาณิชย์โดยธนาคารพาณิชย์ที่เข้าซื้อหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมตลาดเงินและกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เป็นกองทุนเปิดเบื้องต้นนะคะสามารถขอสภาพคล่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้มูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านล้านบาทตราสารหนี้ภาคเอกชนสมาคมธนาคารไทยธนาคารออมสินธุรกิจประกันภัยกบข.
ก็ร่วมกันจัดตั้งกองทุนเสริมสภาพคล่องเพื่อลดความเสี่ยงของการระดมทุนในตลาดตราสารหนี้วงเงินราวๆ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาทส่วนตราสารหนี้ภาครัฐทางแบงก์ชาติก็พร้อมที่จะดูแลให้กลไกตลาดตราสารหนี้ทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะปลายสัปดาห์ก็คือการที่แบงก์ชาติบ้านเราหรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินตัดสินใจประชุมฉุกเฉินแล้วก็ปรับลดดอกเบี้ยลงเพื่อเป็นการพยุงเศรษฐกิจนะคะในขณะที่ในสัปดาห์นี้เองจริงๆแล้วทางกนง.ก็มีกำหนดประชุมอยู่แล้วแต่ประชุมฉุกเฉินล่วงหน้าไปสักประมาณห้าวันซึ่งทางผู้ที่เชี่ยวชาญอยู่ในแวดวงเศรษฐกิจนะคะอย่างดร.อมรเทพจาวลาจากสำนักงานวิจัยธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยบอกว่า กนง.เนี่ยอาจจะหั่นดอกเบี้ยลงอีกรอบในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้แล้วก็อาจจะออกมาตรการกึ่ง คิว อี หรือว่าอัดฉีดเงินที่ไทยจะใช้เสริมสภาพคล่องให้ธนาคารและภาคเอกชนหลังจากที่มีการประชุมฉุกเฉินไปเมื่อวันศุกร์นะคะโดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีผลบังคับใช้วันนี้ค่ะเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจและกลไกการทำงานของตลาดเงินในประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากกนง.ส่งสัญญาณมาแบบนี้แล้วนะคะเราก็ต้องติดตามด้วยว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์ในบ้านเรารวมไปถึงธนาคารของภาครัฐจะสนองตอบต่อนโยบายของกนง.อย่างไรซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งลดดอกเบี้ยในส่วนของเงินกู้แล้วก็ลดดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งอย่างหลังนี้เราคงไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะนี่ก็คือประเด็นทั้งหมดที่นำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อค่ะ